สวัสดีครับที่พี่น้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สามสิบกันยายนนะครับวันนี้ก็มีมวยดีๆครับชกกันที่เวทีมวยครับกองทัพอากาศดอนเมืองเป็นศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับแล้วก็มีมวยดีชกกันอีกหนึ่งเวทีก็เวทีหน้าสวนสยามนะครับเป็นศึกนะครับมวยไทยสังเวียนเดือดนะครับซึ่งผมเมธาก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ให้ครับทั้งสองศึกด้วยกันนะครับทั้งศึกพันธมิตรและศึกมวยไทยสังเวียนเดือดนะครับรวมถึงวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศซึ่งค่ำคืนนี้มากันครบทุกลีกนะครับไฮไลท์จะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างทางบอร์นมัธนะครับเปิดบ้านรับมือทางทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้โดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยนะครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงด้านของลายเสียงมวยมีให้ฟังฟรีๆนะครับลายพิมพ์ก็มีให้ดูกันด้วยรวมถึงด้านของกลุ่มฟุตบอลก็สามารถเลือกเข้ามารับชมกันได้นะครับสนอกสนใจนะครับมารวมเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดผมเมธาการันตีเรื่องมวยเรื่องฟุตบอลนะครับต้องยกให้กลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของมวยศึกแรกครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์นะครับศึกแรกที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์ด้านของวันนี้จะเป็นศึกนะครับมวยไทยพันธมิตรที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับมวยจะทำการชกในช่วงเวลานะครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับช่อง ทู โฟร์ ยู รับหน้าเสือยิงสดช่วงแรกนะครับคู่แรกนะครับวันนี้นะครับก็เป็นการเจอกันของทางเจ้าเพชรแดงวันของโฮมนะครับวันนี้แลกเดือดกับทางเจ้าเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับทางเจ้าเพชรแดงลดไป ศูนย์จุดสี่ เพชรนาคาลดไป ศูนย์จุดแปด ครับราคาเลทเปิดทางเพชรแดงนะครับเป็นต่อเจื้อราคานะครับ ห้าสิบเอ็ด แปดนะครับมวยคู่นี้เนี่ยเพชรแดงเข่าในเหนียวแน่นส่วนทางเจ้าเพชรนาคาฝีมือครบเครื่องต้นๆในกินเพชรนาคายากลองให้เพชรนาคาไปก่อนลองทางเพชรนาคาไปก่อนคู่แรกนะครับลองแล้วมีราคาดีๆโต๊ดกินสองข้างได้คู่หนึ่งผมชอบทางเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับคู่ที่สองครับซุปเปอร์แมนวันของโฮมเจอกับทางยอดบัวงามสิงห์จตุรัสมวยคู่นี้นะครับเจอในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับซุปเปอร์แมนมาเท่าพิกัดนะครับยอดบัวงามลดไป ศูนย์จุดแปดครับทางซุปเปอร์แมนเข่าในเหนียวแน่นนะครับบูสู้ดีนะครับส่วนทางเจ้ายอดบัวงามฝีไม้ฝีมือไอคิดหมอมวยครบเครื่องออกแข้งได้หนักหน่วงรุนแรงฝีมือหลากหลายครับมวยคู่ที่ผมชอบมวยรองทางยอดบัวงามสิงห์จตุรัสครับเป็นด้านของมวยคู่ที่สองนะครับคู่ที่สามครับพระจันทร์ขาวแอนนี่มวยไทยเจอทางเจ้าเพชรเอกสิทธิ์เบคแจ๊สคนรักปทุมมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ทางเจ้าพระจันทร์ขาวมาเท่าพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าส่วนทางเจ้าทาเพชรเอกนะครับมาลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดแปด นะครับมวยคู่นี้เลทเปิดเสมอพระจันทร์ขาวมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมนี่ ผมชอบทางเจ้าเพชรเอกนะครับสิทธิ์บิ๊กแจ๊คคนรักปทุมเป็นมวยเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดีครับส่วนทางพระจันทร์ขาวนี่ก็อาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงแต่ว่าในของอาวุธมวยความหลากหลายนั้นดูว่าเพชรเอกดีกว่าผมชอบมวยรองทางเพชรเอกและคู่สุดท้ายท้ายสุดการถ่ายทอดสดช่องทูครับคู่สี่แก้วมังกรบางแสนไฟคลับเจอกับทางเจ้าพันลำสอสมหมายมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับทางเจ้าแก้วมังกรลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนทางเจ้าพันลำลดไป ศูนย์จุดหก นะครับมวยคู่นี้นะครับแก้วมังกรนี่นะครับอาวุธมวยนะครับเปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดียันห้ายกเชิงไม่สนชนอย่างเดียวทางเจ้าพันลำนี่ก็เป็นมวยครบเครื่องฝีไม้ลายมือหลากหลายแต่ว่าลูกหนักลูกแรงนั้นเป็นรองมวยคู่ที่สี่ผมชอบทางแก้วมังกรนะครับอ่ะสรุปให้ทราบอีกครั้งครับสี่ตัวมวยรักมวยชอบช่อง ทู โฟร์ ยู ถ่ายทอดสดศึกมวยไทยพันธมิตรที่เวทีของทัพอากาศดอนเมืองคู่แรกครับผมชอบมวยรองเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีคู่ที่สองครับผมชอบทางยอดบัวงามสิงห์จตุรัสคู่ที่สามครับผมชอบมวยรองเพชรเอกนะครับจิตบิ๊กแจ๊คคนรักปทุมและคู่สี่ผมชอบมวยต่อแก้วมังกรบางแสนไฟคลับนะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดกับคู่ห้านะครับเหนือเพชรเล็กนะครับโรงเรียนกีฬาโคราชวันนี้จะ เป็นฝ่ายนะครับแพ้ให้ทางเจ้าเรนูชัยเกียรติธงยศครับในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับและคู่ที่หกกับแรมบองห้าพยัคฆ์มวยไทยเจอทางเจ้าเม็กซิกันวันของโฮมมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าเม็กซิกันวันของโฮมกับอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงรุ่นนับรุ่นน็อกคู่ที่เจ็ดกับเทพไทยมานพยิมเจอกับทางเจ้าเพชรนะครับอัคคีนะครับทอพานยี่สิบหกครับมวยคู่นี้นะครับผมชอบทางเจ้าเพชรอัคคีนะครับพลานยี่สิบหกและคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับพยัคฆ์นะครับภูมิพยัคฆ์กับปอเปาอินเจอกับทางเจ้าตองเคลูกกลมหลวงมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าภูมิพยัคฆ์นะครับปอเปาอินนะครับอ่ะวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้กับการวิเคราะห์การวิจารณ์ช่วงแรกมวยหน้าแรกมวยหน้ารองครับศึกมวยไทยพันธมิตรที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเดี๋ยวช่วงที่สองนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ในด้านของมวยที่เวทีมวยนะครับ เวทีมวยที่กรุงเทพของเราเนี่ยนะครับสวนสยามนะครับศึกมวยไทยสังเวียนเดือดอย่าลืมติดตามครับแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลให้นะครับในช่วงที่สามครับวันนี้ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวช่วงที่สองช่วงที่สามเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ